เกิดเป็นไงนี่ใครมันทำแกอะแกบอกฉันมาฉันจะไปจัดการเองใช่ใช่ฉันจะให้หยิบพักอะน,นะส่งคนไปกระทืบมันที่จมตีนเลยโอ้โหใหญ่โตใหญ่โตเนาะส่งคนไปกระทืบใครก็ได้นี่มันเกิดเรื่องบ้าเลยขึ้นเนี่ยใครก็ได้เล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมฉันโดนกระชากกระเป๋าอะคิงกับคุณ้าลับไปมาช่วย ายละนี่มันยุคไหนสมัยไหนกันแล้วจ้ะนี่มีซีนกระชากกระเป๋านอีกเหรอฉันอยากจะเห็นหน้าอินดังตัวร้ายจริงๆเลยทำไมถึงได้ใช้มุกเฉยสักขนาดเนี้คิงคืเจ็บม้างไหมคิง <c oughs> ฉันไม่เป็นไรอะแกงก็อยากเครียดมากนะจะไปกันใหญอยกห่วงันาหรอ ห่วงดิถ้าฉันไม่ห่วงแกแล้วฉันต้องห่วงใครอะอเดี๋ยวฉันมานะคือลูกค้าโทรมาเดี๋ยวรีบกลับมานะจริงๆช่วงนี้แกน่าจะพักบ้านนะ คุณปลาลบหน่อยดีกว่าว่าเขาเป็นไงบ้างเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วยอ,อย่าโวยวายได้ไหมจะกลัวทั้งมากเลยกันไม่ได้ฆ่าใครตายแต่ถ้าข่าวหน้าฉันสั่งให้แกทำอะไรเก่งทำาพลาดทุ่ม ว่าลูกน้องที่ร้านอะทำพักเสียหายไปหลายหมื่นเลยอ๋อเหรอเออแล้วไอ้คิมเป็นไงบ้างอะอยู่ห้องไหนคิมโอกคแล้วกับพักผ้าปอายู่ข้างในเน,นี้ยคิมอ,อ้าวอ้าวไหนไรคิม นี่เห็นคิมไหมคิมไปไหนอะไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอฉันถามว่าคิมอยู่ไหนคิมไปไหนแล้วเห็นไหมละ่ะนี่ฉันถามไดีๆนี่คุณฝนมันไม่ใช่เรื่องอเล่นนะครับตกลงว่าคิมมันหายไปไหนพอดีคุณคิมอยากกินกาแฟนะคะห้ามแล้วก็ไม่ฟังคุณมุกก็เลยไปเป็นเพื่อนนะคะ เอ๊เป็นเพื่อนิงเหรอเว๊ยอันนี้กูไม่รู้เหมือนกัน